สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีสมาชิก FC ครับ รวมทั้งผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นครั้งแรกกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ คลิปนี้นะครับ ย้ำนะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ ไม่มีไลน์แอดครับ ไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้น เนาะ และที่สำคัญ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือเป็นเลขมงคลนำโชคเนาะนะครับของประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกหนึ่งครั้ง ทางช่องเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เนาะไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ มีแต่โฆษณาจากทาง YouTube และก็ supporter ทุกๆท่านนั่นเอง นะ supporter ก็คือจาก YouTube นี่แหละครับFC จาก YouTube นี่แหละนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปกับการวิเคราะห์เลขมงคลของ ฮานอยเวียดนามสลากกินแบ่งรัฐบาลของเวียดนามนะครับประจำวันที่ 24 ก่อนที่จะไปวันที่ 24 เรามาดูของวันที่ 23 กัน สาพักไป1วันนะครับ ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนไม่มาเลยครับแต่เลขธูปมาอยู่ที่ 75 เลขธูปตาไข่ นะครับ <coughs> และ มาดูกันในนี้ ตัว 99% ครับยังโอเคอยู่เนาะ เลข 3 ครับ ทีละรอบทีละเวลา 5 โมง 7 4 9 7 5 ครับ ไม่มาตามเวลาแต่มา 6 โมง 7 3เอา 99 ผมลืม ผมอุตส่าห์ชอบอุตส่าห์ชอบแค่นี้ยังไม่มา ไปมา 49 6 โมงครับ 7 3 4 9 4 ลง 94 2 รอบเลยอ่ะเสียดายมากเลย นะครับ เพราะว่า ถ้าเราพิมพ์ 94 เนาะ ถูก 2 รอบเลย นะครับ8 กับ 2 ไม่มาเลย 1 ทุ่มครับ20777นี่ ไม่มาเลยครับ วันนี้ก็มาแค่57แต่มาไม่ตรงเวลามีเลข9ที่มาเด่นๆก็มาจริงๆมา2ตัวเลยออกซ้ำตัวเดิมอะนะครับ 8กับ 0ผมต้องมาใส่ไว้ในคอมนะ เกาะเลขที่น้องไว้ดีกว่าทุกคน เพราะมันออกซ้ำกัน 87 89 84 01 09 08 76 74 72ลูกหลัก 21 28 29ผมชอบ29นะครับ29นี่ผมชอบรองมาจาก27เลยนะทุกคนนะ เป็นเลขที่ชอบไม่ได้หมายความว่าเลขที่จะมาเป็นเลขที่ชอบครับ ความชอบก็เป็น ความชอบของผมเอง นะครับ <coughs> นี่ <coughs> มันก็จะบอกแปลกๆในนี้ไม่มีเลข6มีแต่76ผมคิดว่าเลข6นี่แหละ ก็เหมือนวันที่23เห็นไหมครับ3เสียบเข้ามาแต่ไม่มี39 38 32และ35ไปมี34วันนี้มีแต่76อาจจะไม่ออก68 60 67 62อาจจะเป็น6อื่นก็ได้ นะครับจริงๆนะครับก็คือมัน ไม่รู้มันจะประกบตัวไหน เนี่ยแต่67ก็มีนะ67 62แต่ผมไม่ได้ประกบ62ถ้าใครไม่คิดอะไรมากก็ไล่เลย นะครับเป็นเลขมงคลนะครับเป็นเลขคู่มงคลของวัน ที่24นะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจนะครับแม้ว่าวันไหนก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับทุกท่านก็ยังเฝ้ารอขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆขอบพระคุณเดี๋ยวรับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ